สิ่งที่เข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับใครหลายคนที่กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนคนรักหรือว่ากับใครก็ตามเนี่ยแล้วรู้สึกว่าการที่จะต้องแก้เนี่ยมันจะต้องใช้2คนในการแก้ก็คือว่าถ้าเขาไม่หายโกรธฉันฉันก็ไม่หายโกรธเขาต่อให้ฉันให้อภัยเขาคนเดียวแล้วเขาไม่ให้อภัยฉันเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าจริงๆแล้วนะความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยคนคนเดียวนะครับมันก็เหมือนกับว่าเวลาเราเล่นชักเขย่อถ้าเกิดอีกฝ่ายเนี่ยไม่ดึงด้วยเนี่ยตัวชักเขย่อมันก็จะไม่เป็นผลนะครับหรือไม่ก็การปรบมือข้างหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถเป็นเสียงที่ดังได้เพราะฉะนั้นเวลาคนสองคนที่กระทบกระทั่งกันเนี่ยถ้าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นคนจบเรื่องนี้เนี่ยอีกฝ่ายก็ไม่สามารถกระทบกระทั่งกันได้ถ้าเกิดเขาว่ามาแล้วก็เราไม่ได้เดือดร้อนในคำว่าของเขาหรือถ้าเกิดเขาวิจารณ์มาและเราไม่ได้เดือดร้อนในคำวิจารณ์ของเขาเราก็จะไม่มีปัญหากันและกันนะครับก็คือคล้ายๆกับว่าถ้าเราสามารถเห็นอกเห็นใจเขาถ้าเราสามารถมองได้ว่าเขาเนี่ยแบบน่าเห็นใจที่เขารู้สึกอย่างเนี้ยเพราะว่าคนที่กำลังโกรธคนคนหนึ่งเนี่ยมาจากเขารู้สึกว่าเขาถูกทำร้ายนะครับเพราะฉะนั้นคนสองคนที่กำลังโกรธหรือทะเลาะกันอยู่เนี่ยต่างคนต่างฝ่ายคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายเป็นเหยื่อและถูกทำร้ายนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าในสมการเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นรับผิดชอบแล้วก็เขารู้สึกว่าเขามีส่วนต่อความรับผิดชอบเนี่ยแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยทำผิดด้วยแล้วก็ยอมที่จะเริ่มขอโทษบางอย่างเนี่ยอีกฝ่ายเขาก็จะรู้สึกว่าโอเคฉันก็หายด้วยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาคุณรู้สึกว่าคุณโกรธใครบางคนแล้วก็คุณรู้สึกว่าต่างคนต่างไม่ยอมจบครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองหรือคุณให้เกียรติตัวเองหรือเคารพตัวเองเนี่ยคุณก็พยายามจบเรื่องนี้ด้วยการรับผิดชอบในส่วนของคุณกล่าวคำขอโทษคำขอโทษไม่ได้แปลว่าคุณเป็นฝ่ายผิดแต่คำขอโทษแปลว่าคุณอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้แล้วก็คุณรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำไปนะครับแล้วคุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนรอบตัวนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ